ปัจจุบันต้องบอกว่าเรื่องของเทรนด์การรักโลกนั้นได้รับความสนใจและถูกจับตามองเป็นพิเศษจากทั้งประชาชนทั่วไป รวมไปถึงหน่วยงานต่างๆทั่วโลก ในกลุ่มอุตสาหกรรมรถยนต์เองก็เช่นเดียวกันที่รถยนต์ส่วนใหญ่นั้นก่อนที่จะออกจากสายการผลิตต้องถูกกำหนดให้มีการปล่อยมลพิษสู่อากาศน้อยลงเรื่อยๆ ในจุดนี้จึงทำให้บริษัทยานยนต์นั้นต้องมีการพัฒนาขีดความสามารถของเครื่องยนต์รถยนต์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีการปล่อยมลพิษน้อยลง ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และในขณะเดียวกันก็ต้องยังคงไว้เรื่องของพละกำลังขับเคลื่อน แต่ทว่าก็มีบางบริษัทที่พยายามลักไก่ทำให้รถในค่ายผ่านมาตรฐานการทดสอบ เพื่อให้สามารถจำหน่ายได้โดยเป็นการปลอมแปลงเอกสาร เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา สำนักข่าวญี่ปุ่นอย่างนิเคอิเอเชีย รายงานว่าบริษัท hino มอเตอร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทลูกของ Toyota Motor ได้มีการปลอมแปลงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยมลพิษของเครื่องยนต์ และประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงเป็นระยะเวลานานในรุ่นต่างๆ บริษัทได้เผยแพร่รายงานต่อสาธารณะ โดยคณะกรรมการสอบสวนพิเศษ ซึ่งประกอบไปด้วยทนายความภายนอกที่พบกรณีการฉ้อโกงเพิ่มเติม โดยซาโตชิ โอกิโซะ ประธานบริษัท hino ได้ออกมาขอโทษที่ไม่ได้เห็นการฉ้อโกงตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา จากการตรวจสอบพบว่ามีเครื่องยนต์ สี่ ประเภทที่มีความผิดปกติจากการอ้างอิงสิทธิ์ในการปล่อยมลพิษ และอัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง โดยมีรถยนต์บรรทุกและรถบัส แปด รุ่นที่ใช้เครื่องยนต์ดังกล่าว และจากรายงานสรุปว่าอย่างน้อยหนึ่งการฉ้อโกงที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยมลพิษ ย้อนหลังไปถึงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เมื่อกฎการปล่อยมลพิษใหม่มีผลบังคับใช้ ซึ่งนับว่าเป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ ปี จำนวนรถที่ถูกเรียกคืนนั้นมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากเดิม สี่หมื่นเจ็ดพัน คัน เป็น หกหมื่นเจ็ดพัน คัน โดยทางอากิโอะ โตโยดะประธานของ toyota ให้ความเห็นในเรื่องนี้ว่าการประพฤติมิชอบของ hino เป็นการทรยศต่อความไว้ใจของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมด รวมไปถึงลูกค้า และเป็นเรื่องที่น่าเสียใจอย่างยิ่ง เราเพิ่งได้รับการรายงานของคณะกรรมการและจะมีการตรวจสอบเนื้อหาอย่างละเอียดก่อน นั่นคือสิ่งที่อากิโอะ โตโยดะประธานของ toyota ได้กล่าว สำหรับการปลอมแปลงเอกสารดังกล่าวนั้น หัวหน้าคณะกรรมการสอบสวนกล่าวว่าการปลอมแปลงได้ดำเนินการโดยพนักงานในแผนกที่รับผิดชอบในการพัฒนาระบบส่งกำลัง และไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะสนับสนุนการค้นพบการมีส่วนร่วมโดยตรงจากฝ่ายบริหาร สำหรับ hino มอเตอร์นั้นกลายเป็นบริษัทในเครือของ Toyota Motor เมื่อปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งฝ่ายบริหารของ Toyota Motor นั้นอาจไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องนี้ ก็ต้องบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นใน hino Motor ในครั้งนี้นั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำลายภาพลักษณ์ของค่ายลงได้อย่างมาก โดยเฉพาะในยุคที่โลกกำลังให้ความสนใจกับการลดการปล่อยมลพิษสู่อากาศ การปลอมแปลงเอกสารและการปกปิดข้อมูลนานเกือบ ยี่สิบ ปีนั้น อาจทำให้ความเชื่อถือของ hino Motor นั้นลดลงไปอย่างมากเลยทีเดียว และด้วยการฉ้อโกงดังกล่าวนั้นส่งผลให้บริษัทขาดทุน แปดสิบสี่จุดสี่ พันล้านเยน หรือประมาณ สองหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาท ซึ่งเป็นการขาดดุลที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของบริษัท hino Motor